ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับสำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับเขาเริ่มเข้าใจวิธีการทางจิตของตนอย่างต่อเนื่อง จากนั้นจึงเริ่มที่จะสกัดการฝึกฝนในบทที่ 2 หากสามารถมอบการฝึกปฏิบัติบทที่ 2 ให้กับอาจารย์ได้ อาจารย์จะสามารถฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน เมื่อเขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้ว เขาก็หยิบพู่กันขึ้นมาเขียนทันที เขาเคยใช้วิธีนี้มาก่อนในการสร้างเทคนิคการเคลื่อนไหว และยังมีศิลปะการต่อสู้แบบง่ายๆอื่นๆอีกหากเขาสามารถสัมผัสเทคนิคได้ในครั้งนี้ แสดงว่าความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับบทที่ 2 จะดีขึ้น ในที่สุดเขาก็หยุดที่จะฝึกฝนทันใดนั้น ก็มีหนังสือแบบฝึกหัดปรากฏขึ้นบนกระดาษ แม้ว่ามันจะไม่บริสุทธิ์เท่ากับเทคนิคบทที่ 2 ของเขาและไม่มีความลึกลับของเทคนิคบทที่ 2 ของเขาแต่เสี่ยวโจก็รู้ว่าผ่านการฝึกฝนเทคนิคนี้ แม้แต่วิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ไร้ประโยชน์ก็สามารถฝึกฝนให้สำเร็จได้ วิญญาณยุทธการต่อสู้ไม่เคยมีสิ่งที่ไร้ประโยชน์มีแต่ผู้คนเท่านั้นที่ไร้ประโยชน์ ในขณะนี้เสี่ยวจูก็จำประโยคนี้ขึ้นมาได้ทันที จากนั้นเขาก็รีบที่จะส่งเทคนิคนี้ที่ขัดเกลาแล้วไปให้กับอาจารย์ในเวลานี้เขาได้เห็นถังซานอยู่ในห้องของอาจารย์ใหญ่และหัวใจของเสี่ยวโจก็เต็มไปด้วยความโล่งอกทันทีดูเหมือนว่าจะไม่เพียงแต่เขาที่ใส่ใจแต่อาจารย์เท่านั้น นอกจากตัวเขาเองแล้วถังซานยังใส่ใจอาจารย์มากเป็นพิเศษอีกด้วย ในเวลานี้ อาจารย์กำลังนอนหลับเสี่ยวโจไม่ได้แสดงอาการใดๆต่ออาจารย์ เขาเอาเทคนิคการฝึกฝนนี้วางไว้ที่ข้างเตียงของอาจารย์จากนั้นจึงเดินออกไปอย่างอ่อนโยนพร้อมกับถังซาน ในส่วนของการฝึกฝนกำลังกายเสี่ยวจูได้เขียนคำอธิบายไว้แล้ว อาจารย์ก็ต้องเข้าใจในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่รบกวนอาจารย์ในวันนี้ ขณะนั้นถังซานก็พูดกับเสี่ยวโจทันทีว่าพี่ชาย ข้าได้เจอกับสถานที่ที่ดีแถวนี้ ท่านไปสำรวจมันกับข้าได้หรือไม่ เสี่ยวจูรีบถามว่าที่ไหน มันคือธาราสองขั้วน้ำแข็งและไฟ ถังซานตอบอย่างสบาย ถังซานพาเสี่ยวจูไปที่ป่าทึบ และพวกเขาอยู่บนเนินเขาสูงประมาณ 500 เมตรในป่าในเวลานี้ เนื่องจากเป็นเวลากลางคืน เขาจึงมองอะไรภายนอกได้ไม่มากนักในขณะนี้ แสงสีม่วงกระพริบอยู่ด้านหลังถังซานและหอกแมงมุมทั้ง 8 ก็ถูกปล่อยออกมาอีกครั้ง หอกด้านล่างทั้งสองหอกของแมงมุมทั้ง 8 ยื่นลงมาพร้อมกัน และมันก็แทงเข้าไปในกำแพงภูเขาจากนั้น หอกแมงมุมทั้ง 8 ก็ผลัดกันออกแรงนำหน้าถังซานเหมือนกับการเดินลงกำแพงภูเขาเหมือนพื้นดินที่ราบเรียบ เสี่ยวจูกางปีกและบินไปด้านหลังถังซานหากใครเห็นเด็กสองคนนี้ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะแปลกใจแค่ไหนเพราะมันเป็นเรื่องยากมาก ที่จะเห็นกระดูกวิญญาณภายนอกติดอยู่และสองคนที่อยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นเด็กด้วย ในเวลานี้พวกเขามาถึงหุบเขาแห่งหนึ่งและทุกคนก็หันไปมองไปที่ฉากหุบเขาตรงหน้าพวกเขา สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจก็คือ มีบ่อน้ำพุร้อนอยู่ในหุบเขา พื้นที่ของบ่อน้ำพุร้อนนั้นไม่ใหญ่นัก แต่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนในสระรูปวงรี สีของบ่อน้ำพุร้อนเป็นสีขาวขุ่นและสีแดง สิ่งที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าก็คือแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในสระเดียวกันแต่พวกเขาก็แยกจากกัน ไม่ร่วงล้ำกันและอยู่ด้านข้างเสมอ แม้ว่าเสี่ยวจูจะไม่เข้าใจว่าธาราสองขั้วน้ำแข็งและไฟอยู่ที่ไหน แต่เมื่อฟังชื่อและมองดูการแสดงออกของถังซานดูเหมือนว่าธาราสองขั้วน้ำแข็งและไฟ จะต้องเป็นสถานที่ที่อยู่เป็นพิเศษ แม้ว่าเสี่ยวจูจะไม่รู้แต่ถังซานรู้ เพราะนอกเหนือจากอาวุธลับในบันทึกลับสวรรค์แล้ว ยังมีบันทึกลับเกี่ยวกับพิษ ซึ่งมียาหายากบางชนิดที่มีพิษร้ายแรงนอกจากนี้ ยังมีสมบัติประเภทหนึ่งและในตอนท้ายของบันทึกลับนี้ มีการบันทึกความอุดมสมบูรณ์หลักทั้ง3อย่างอย่างละเอียด แน่นอนว่าสิ่งที่เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์นี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เป็นสีเหลืองและสีขาว แต่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของยานอกจากนี้ ยังมีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติพิเศษ3แห่ง ในสภาพแวดล้อมของความอุดมสมบูรณ์3แห่งหลัก พืชธรรมดาไม่สามารถเติบโตได้เลยเนื่องจากพืชธรรมดาไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศพิเศษได้ แต่ความอุดมสมบูรณ์3แห่งหลักเป็นแหล่งที่มาของพืชอันล้ำค่าทั้งหมดยิ่งไปกว่านั้น จะทำให้ระยะเวลาการเจริญเติบโตของพืชหายากเหล่านี้ สั้นลงถึง10เท่าพูดง่ายๆก็คือพืชที่ต้องการการเจริญเติบโตให้ถึงระดับสูงสุดใช้เวลาประมาณ10ปี แต่ถ้าอยู่ในที่นี่มันก็จะใช้เวลาเพียงแค่1ปีเท่านั้น ที่จะไปถึงระดับสูงสุด ความอุดมสมบูรณ์ทั้งสามแห่งมีสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลกและนั่นก็คือความงามของมัน มันเป็นสถานที่ที่รัศมีแห่งสวรรค์และโลกมาบรรจบกัน และภาพเบื้องหน้าของพวกเขามันเหมือนกับความอุดมสมบูรณ์ทั้งสามแห่งที่บรรยายไว้ในบันทึกลับสวรรค์อย่างแน่นอนธาราสองขั้วหรือดวงตาสวรรค์ทั้งสองข้างที่เป็นน้ำแข็งและไฟนั้นหมายถึงน้ำพุอันเป็นเอกลักษณ์ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา 10,000 ปีอาจไม่สามารถสร้างสมบัติขึ้นมาแบบนี้ได้ในช่วงชีวิตของเขาถังซานจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไรเมื่อได้เห็นหนึ่งในสามแห่งของความอุดมสมบูรณ์ขนาดใหญ่ที่ซึ่งมีแก่นสารแห่งสวรรค์และโลกควบแน่นในเวลานี้ ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมปีศาจเฒ่าพิษถึงสามารถฝึกฝนไปถึงระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ได้สิ่งนี้ไม่อาจแยกแยะจากดวงตาสวรรค์น้ำแข็งและไฟได้ ดวงตาสวรรค์น้ำแข็งและไฟไม่เพียงแต่เป็นอาหารเสริมที่ดีเท่านั้นแต่ยังมีผลพิเศษต่อร่างกายมนุษย์อีกด้วยเมื่อมนุษย์หรือสัตว์อาศัยอยู่ใกล้กับดวงตาสวรรค์น้ำแข็งและไฟร่างกายจะได้รับผลกระทบจากพลังจิตวิญญาณของคุณสมบัติสุดขั้วทั้งสองภายในระยะเวลาอันสั้นและหากไม่สามารถออกไปได้ทันเวลาร่างกายอาจจะแตกและตายได้ถังซานไม่ต้องระงับความตื่นเต้นในใจอีกต่อไปและรีบเดินไปที่บ่อน้ำพุร้อนสีแดงไฟแน่นอนว่าถังซานจะไม่ถูกหลอกด้วยรูปลักษณ์เช่นนี้ของเหลวสีแดงที่ดูสงบนี้มีอุณหภูมิที่เทียบได้กับลาวาหากเขาสัมผัสมันด้วยความอยากรู้ไม่ว่าเขาจะสัมผัสมันที่ใดเขาก็จะได้รับผลโดยตรงและอาจจะถูกเผาจนหายไป ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วรู้สึกเพียงว่าหัวใจของเขากำลังเต้นเร็วขึ้น ความตื่นเต้นที่ไม่อาจจะควบคุมได้นี้ปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิตนี้แม้กระทั่งในชาติก่อนของเขาเมื่อเขาได้สร้างบัวพุทธพิโรธถังเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นดวงเนตรปีศาจสีม่วงก็เปิดใช้งานสีม่วงใสราวกับคริสตัลถูกรวมเข้าไว้ในดวงตาและภายใต้พลังอันเต็มเปี่ยมของวิชากำลังภายในเฉียนเทียนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเขากลายเป็นชัดเจนอย่างน่าประหลาดใจแม้ว่ามันอาจจะพร่ามัวแต่ถังซานสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนโดยพื้นฐานด้วยแสงของดวงดาวและพระจันทร์บนท้องฟ้า รอบๆดวงตาสวรรค์น้ำพุร้อนน้ำแข็งและไฟมีพืชนานาชนิดอยู่ในท่าทางต่างๆดูเหมือนว่าเป็นสวรรค์แห่งพืชและพืชที่นี่ล้วนเป็นของหายากแค่มองดูมันถังซานก็ตกตะลึงแล้วเสี่ยวจูติดตามถังซานมาที่ดวงตาสวรรค์น้ำแข็งและไฟในขณะนี้เขาสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งที่นี่อย่างกระทันหันเมื่อเขามาถึงที่นี่วิญญาณยุทธการต่อสู้หนังสือคัมภีร์ขั้นสูงของเขาจะปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อหนังสือคัมภีร์ขั้นสูงของเขา เสี่ยวซาน เจ้าเจอที่นี่ได้ยังไง เสี่ยวจูถามอย่างรวดเร็ว พี่ชาย ข้ามีการรับรู้ที่เป็นเอกลักษณ์เกี่ยวกับสถานที่อันล้ำค่านี้ ข้ารู้สึกว่าพลังวิญญาณที่นี่ผิดปกติดังนั้น ข้าจึงพบสถานที่แห่งนี้ และข้าก็กลับไปบอกท่าน เสี่ยวจูไม่คิดว่าถังซานจะภักดีขนาดนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ดูแลถังซานน้อยไปกว่านี้ เพราะเหตุนี้ถังซานจึงพาเสี่ยวจูมาที่นี่โดยไม่มีข้อแม้ การฝึกฝนที่นี่จะได้ผล2เท่า ด้วยความพยายามเพียงครึ่งเดียว เสี่ยวจูกล่าวอย่างรีบร้อน ใช่ใช่ถังซานพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้ถังซานเห็นสิ่งต่างๆมากมาย ที่ดูเหมือนแมลงตัวเล็กๆใกล้ขอบบ่อน้ำพุร้อนสีขาวขุ่น ถังซานนั่งยองๆลงไปอย่างระมัดระวังและเฝ้าดู หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความตกใจอย่างแรง นี่มันคือหนอนไหมหิมะใช่หรือไม่ เขาจำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ในทันทีและความเร็วของการเต้นของหัวใจของเขาดูเหมือนจะเร่งขึ้น หนอนไหมหิมะคืออะไร เสี่ยวจูถาม สำนักถังมีชื่อเสียงในเรื่องของยาพิษ และการวิจัยอย่างละเอียดเกี่ยวกับยาต่างๆ ถือเป็นผลงานของสำนักถังนับไม่ถ้วน รุ่นแล้วรุ่นเล่าในฐานะศิษย์ของสำนักภายนอกไม่ว่าถังซานจะไม่สามารถเรียนรู้แก่นแท้ของสำนักภายในได้ในตอนแรกแต่เขาก็มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับประเภทยาต่างๆ เพราะเขามักจะประดับพิษไว้เมื่อทำอาวุธลับ ไม่ว่าจะเป็นยาพิษหรือยาแก้พิษเขาจะต้องเชี่ยวชาญให้ได้อย่างยิ่งสำหรับหนอนไหมนี้เป็นหนอนไหมหิมะ มีลักษณะเป็นสีเทาอมขาว มีลวดลายเป็นวงแหวนมี8คู่ทั่วทั้งลำตัว โดยสีคู่ตรงกลางจะเป็นคู่ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด คุณภาพของหนอนไหมนั้นมันหักง่าย และส่วนลำตัวค่อนข้างที่จะแบน มีสีขาวออกเหลืองเล็กน้อย สีน้ำตาลเข้มถึงสีแทนทรงกระบอก โดยทั่วไปจะยาวกว่าลำตัวของหนอนไหม สีภายนอกเป็นสีเหลืองสดใส ส่วนด้านในนั้นเป็นสีขาวอวบอิ่ม ไม่เพียงแต่ใหญ่กว่าหนอนไหมทั่วไปเท่านั้น แต่ยังมีประสิทธิภาพมากกว่าอีกด้วย หนอนไหมหิมะที่ถังซานเจอในครั้งนี้มีขนาดใหญ่กว่าหนอนไหมหิมะในชีวิตที่แล้วของเขาถึง2เท่า แม้ว่าหนอนไหมหิมะจะไม่ใช่หนอนไหมทั่วไป มันเป็นคุณสมบัติของสวรรค์และโลก แต่ด้วยคุณภาพเช่นนี้ถังซานไม่เคยได้เห็นมาก่อนเลยทันใดนั้นถังซานก็สังเกตเห็นพืชอีกต้นหนึ่งข้างๆหนอนไหมหิมะ ผิวของมันเป็นสีน้ำตาลอมเหลือง ส่วนใบเป็นสีเหลืองอมแดง ใบเดี่ยวเรียงสลับกันมีก้านใบเรียวและโค้ง ใบเป็นรูปไข่และเป็นรูปหัวใจ ส่วนปลายใบจะแหลมขึ้นเรื่อยๆ นี่คือดอกบัวหิมะใช่หรือไม่ มันโตได้ขนาดนี้ได้ยังไง ดอกบัวหิมะมีคุณสมบัติเย็น นอกจากนี้ยังเป็นวัสดุยาอันล้ำค่าชนิดหนึ่งและมีผลอัศจรรย์ในการรักษาพิษไฟอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นหนอนไหมหิมะหรือดอกบัวหิมะก็เป็นของดีที่หายาก หากเขาเห็นสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้เป็นประจำ เขาเกรงว่าถังซานจะถูกดึงดูดโดยมันโดยตรง แต่ในขณะนี้ เขาไม่มีเวลาสังเกตอย่างระมัดระวัง เพราะดวงตาสวรรค์น้ำแข็งและไฟ ดึงดูดด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆอย่างรวดเร็ว อะไรนะ สิ่งที่อยู่ในจิตใจของเขาแทรกซึมเข้ามาทันที และในขณะนี้รัศมีฉายแวบขึ้นมาถังซาน ก็เผลอพูดออกมาโดยเรียกชื่อดอกไม้นี้ว่า ดอกไม้อมตะใช่หรือไม่ หัวใจของถังซานเริ่มที่จะสั่นไหว เพราะเขาได้เจอหนอนไหมหิมะและดอกบัวแดงหิมะมาแล้ว แม้ว่าคุณภาพจะไม่ดีเท่ากับสิ่งนี้ แต่ก็ยังเจอมาแล้ว แต่ดอกไม้สีชมพูขนาดใหญ่ที่แกว่งไปแกว่งมาอยู่ตรงหน้าเขา เป็นภาพที่หายากมาก เขาไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน มันคือสมบัติที่บันทึกไว้ในบันทึกสวรรค์ลึกลับที่สำคัญที่สุด พี่ชาย เราได้เจอสมบัติมากมายขนาดนี้ เราต้องทำเงินได้มากมายอย่างแน่นอน ถังซานพูดอย่างรวดเร็ว ถังซานและคนอื่นๆค้นพบว่าสถานที่แห่งนี้เรียกว่าดวงตาสวรรค์หรือธาราสองขั้วน้ำแข็งและไฟ มันอยู่ในป่าพระอาทิตย์อัสดง เช่นเดียวกับป่าใหญ่ชิงโต ป่าพระอาทิตย์อัสดง ยังเป็นสถานที่รวมตัวของสัตว์วิญญาณและยังมีสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังมากมายอีกด้วย เสี่ยวจูและถังซานจ้องมอง ดวงตาสวรรค์น้ำแข็งและไฟ หรือธาราสองขั้วน้ำแข็งและไฟ สมบัติล้ำค่าที่อยู่ข้างๆพวกเขา พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกซาบซึ้งใจ แน่นอนว่าด้วยสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ที่นี่ พวกเขาจะไม่ซาบซึ้งใจได้อย่างไร พี่ชาย การฝึกฝนที่นี่จะทำให้เราทำอะไรได้มากขึ้น ด้วยทรัพยากรที่น้อยลงแน่นอน ถังซานพูด เสี่ยวจูพยักหน้าอย่างรวดเร็ว พลังวิญญาณที่นี่แข็งแกร่ง และน้ำพุน้ำแข็งและไฟแห่งนี้ ดูเหมือนจะมีพลังที่แข็งแกร่งและพิเศษอย่างยิ่ง หากพวกเขาสามารถฝึกฝนที่นี่ได้ มันจะต้องเป็นประโยชน์อย่างมากในการเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกเขาอย่างแน่นอน เสี่ยวซาน มาฝึกฝนกันที่นี่เถอะ เสี่ยวจูพูด ถังซานพยักหน้า ถังซานรู้ว่าสถานที่แห่งนี้พิเศษมากไม่เช่นนั้น เขาคงจะไม่พาเสี่ยวจูมาด้วย ในเวลานี้เสี่ยวจูได้นั่งอยู่ระหว่างดวงตาสวรรค์น้ำแข็งและไฟแล้ว ในขณะนี้เขาสัมผัสได้ถึงดวงตาสวรรค์น้ำแข็งและไฟทั้งสองแห่งอย่างกระทันหัน โดยมีพิษไฟอยู่ด้านหนึ่งและอากาศเย็นอีกด้านหนึ่ง กัดกร่อนร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง เขาได้ใช้ทักษะวิญญาณบทที่1และบทที่2ในเวลาเดียวกันและทันใดนั้นพลังวิญญาณของเขาก็สูญเสียไปอย่างต่อเนื่อง เขาได้หายใจเข้าไปในร่างกายของตัวเอง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ